สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเบนซ์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Sword Art Online Code Register เกมนี้เป็นเกมของญี่ปุ่นนะครับ มีเสียง แชทมา โอเคครับอย่าไปสนครับ เกมนี้ที่ผมอยากเอามารีวิวในวันนี้ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เกมมันสนุกภาพจะเป็นแนว 2D เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคร่าวๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่น เริ่มเลยครับ ผมเริ่มจากเมนูก่อน อันนี้ เมนูล่างสุดทางซ้ายสุดจะเป็นพวกหน้าหลักที่เป็นรูปคนหัวเดียวอะครับ จะเป็นหน้าหลัก ส่วนตัวที่สองที่เป็นสองหัว จะเป็นคือการจัดเกี่ยวคำสั่งเกี่ยวกับจัดทีมในปาร์ตี้ เดี๋ยวผมเริ่มไล่ดูก่อน โอเค จดหมาย จดหมายมันก็จะเป็น ของที่เราทำ quest ได้มา โอเค จะเป็นจดหมายอยู่ในนี้เราสามารถกดรับได้ โอเค อันนี้เป็น quest quest ก็ว่าไป นี่เป็น quest พิเศษช่วงกิจกรรมหรืออะไรก็ว่าไป นี่ quest ทั่วไป โอเค เรามาดูในส่วนของเมนูนี้ก่อน เมนูหลักที่ต้องทำความเข้าใจ โอเค เอาใหม่ เริ่มจากบนสุด บนสุดจะเป็นคำสั่งจัดปาร์ตี้ คำสั่งนี้จะเป็นจัดปาร์ตี้ในทีมอะครับ คือ เดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูก่อนเลย ข้างบนจะเป็นตัวละครที่ข้างบนเลขตัวซ้ายที่เขียนว่าข้างๆ total cost คือ 4 4 คือ ตัวละครในทีมของปาร์ตี้เรา เดี๋ยวผมทำให้ดู ใส่ไป ใส่ไป นี่ครับ นี่คือปาร์ตี้มันจะมีทั้งหมด 5 ชุด นี่คือชุด 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุด 5 โอเค ผมจะทำให้ดูชุด 4ผมใส่ไป 2 ตัวแล้ว มันจะมี total cost เกมนี้เวลาเราจะสร้างตัวเอาตัวละครเข้าไปในตี้อะครับ มันจะมี cost ของมัน เนี่ยแต่ละตัวมันก็จะ cost ไม่เท่ากัน ยิ่งตัวที่ดาวเยอะๆอะมันก็จะใช้ cost เยอะ ซึ่งถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ๆ เราถึงเราจะมีตัวเก่งๆ แต่เราก็อาจจะใส่มันไม่ได้เพราะว่า cost เรายังไม่ถึงต้องเลเวลเยอะๆเลเวลก็คือ rank ข้างบนตรงกลางเลยครับ นั่นนะครับคือเลเวล ถ้าเลเวลเราเยอะเราก็จะได้ cost เพิ่มขึ้นมา เพื่อใส่ตัวเก่งๆได้มาก ให้ในตี้ได้มากขึ้น โอเคนะครับ คราวนี้ ผมก็จะ พาไปดู คำสั่งที่2 คำสั่งนี้เป็นคำสั่งดูเกี่ยวกับตัวละครในที่เรามีทั้งหมด โดยเกมนี้มันจะมีตัวที่เราสร้างเอง อันนี้คือตัวที่เราสร้างเองตัวแรก ผมตั้งชื่อว่าเบน134โอเค ทุกคนจะได้สร้างแน่นอนตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราหาได้ตามด่านที่เป็นตัวในการ์ตูนอยู่แล้ว คนที่ดูการ์ตูนน่าจะรู้ โอเค อันนี้ก็จะโชว์ status ของตัวละคร เลือดเท่าไหร่ คอร์สเท่าไหร่ Strength Wis Men Int Strength คือพลังโจมตีกายภาพที่เราวิ่งเข้าไปตีธรรมดา Wis คือความทนทานทางกายภาพ คือเวลาอีกฝ่ายตีมาแบบวิ่งเข้ามาตี ถ้า Wis เราเยอะเราก็จะโดนน้อย Int คือโจมตีเป็นเวทแรง ยิ่ง Int เยอะเราก็ยิ่งใช้พวกเวทแรง Mend คือต้านเวทก็ตรงตัว ก็คือถ้าอีกฝ่ายยิงแล้วมี Mend เยอะ แล้วอีกฝ่าย ยิงเวทมาเราก็จะโดนน้อยไม่ใช่ Mend แบบเลือดไหลนะ โอเค Leader Skill ของแต่ละตัวก็จะต่างกันไป เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ เพิ่ม HP 5% Strength 5% Int 5% Wis 5% Mend 5% มันก็คือ Leader Skill เมื่อเวลาเราเอาไปตั้งตรงนี้ครับ ตั้ง Leader เป็นตัวกลาง อย่างตัวนี้ครับ ตั้ง Leader เป็นตัวกลาง แล้วก็จะได้ Leader Skill ของตัวกลางไป เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับ คือไม่ได้เจาะละเอียด แต่จะเจาะเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ ด้านบนตัว G ที่เป็นตัว G คือเงินในเกมโก ซึ่งเงินตรงเนี้ยไว้ตีบวก ไว้พวกตีบวก พวกทำอะไรต่างๆ ส่วนที่เป็น 34 นั่นคือเพชร เพชรไว้เปิดกาชา โอเค เพชรไว้เปิดกาชาที่ว่ามีตัวดาวเยอะอ่ะ นี่คือ เมนูกาชาอ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะใช้เพชร อย่างตัวนี้มันจะใช้เพชร ทางซ้ายคือจับ1ครั้ง5เพชร ทางขวาคือจับ50เพชร จับ10ครั้งแถมฟรี1ครั้ง ก็คือเป็น11ครั้ง แล้วก็จะการันตี5ดาว1ตัว เกมนี้ มันจะมี7ดาว8ดาวเยอะสุด แต่ว่า8ดาวอ่ะมันไม่มีตัวที่ได้มาเลย คือมันจะเป็น7ดาว แล้วเราทำการโวได้1ขั้น จะกลายเป็น8ดาวจะบวกเข้าไป1ตัวที่6ก็โว1ขั้นก็เป็น7มันโวได้ขั้นหนึ่งครับเกมนี้สรุปแล้วถ้าเป็นดิบๆก็คือมากก็สูงที่สุดที่7ดาว โอเค ตู้มันก็จะบอก เนี่ย7ดาวมันก็กิจกรรมอะไรของมันก็คือเพิ่มอัตรา drop 7ดาว ช่วงกิจกรรมวันนี้ถึงวันนี้อะไรก็แล้วแต่มัน ส่วนอันนี้เป็นตู้วัตถุดิบ วัตถุดิบได้ของพวกวัตถุดิบเอาไว้โวเพิ่มดาว อย่างที่ผมบอกไป เมนูทางขวาตรงนี้มันจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตู้กาชา เนี่ย เห็นป่ะว่าตัวมีตัววันนี้มีตัวใหม่มีบอกด้วยเห็นป่ะ ว่ากี่ดาว4ดาวเนี่ยจะมีตัวอะไร drop มั่ง5ดาวจะ drop อะไรมั่งจากในตู้นี้6ดาว drop อะไรมั่ง7ดาว drop อะไรมั่งแล้วอาวุธที่ใส่เป็นอาวุธประเภทอะไร จากอันไหนจากซีรีส์ AO SAO GGO อะไรก็ว่าไป Battle Ability อะไร Battle Ability ก็พวกก็คือ skill นั่นแหละครับเรียกง่ายๆว่า skill เดี๋ยวจะไปเจาะลึกอีกที มันก็จะมีประมาณพวกนี้นี่สำคัญผมไม่แน่ใจนะว่าเกมอื่นมีเปล่าแต่เกมนี้ผมชอบมาก มีบอกอัตรา drop ชัดเจนมาก 7% 7 ดาวออก 2% 6 ดาวออก 5% เห็นป่ะมันจะมีบอก การันตีต่ำสุด4ดาวแน่นอน 79% ออก ชอบมากมี drop แบบชัดเจนเลย ใครรวยก็มา เปิดเล่นๆได้เลย เกมนี้คนสมัครใหม่มันได้ให้เปิดฟรี1ครั้งนะครับอย่าลืมมาเปิดถ้าใครสนใจเล่น ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้ rare ตู้ rare จะไม่ใช้เพชรแต่จะใช้เหรียญเหรียญจะเป็นรูปตัว M เหมือนทองอะครับแต่จะเป็นรูปตัว M เดี๋ยวออกไปให้ดู ไหนเอ่ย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 น่าจะมีอยู่ เนี่ยครับเหรียญมันจะเป็นรูปตัว M ผมเคยรับมาแล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไป เมนูที่3โอเค เมนู3ก็เมนูใส่อุปกรณ์ธรรมดาเลยไม่มีอะไรใส่พวกชุดพวกอะไรอุปกรณ์ ไม่มีอะไรมากงั้นข้ามผมขอข้ามไป4เมนูที่4เป็นเมนู up level ตัวละคร up level ตัวละคร เดี๋ยวผมอัพไปดูสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้ อ่ะตัวนี้ เราสามารถอัพได้10อัน10ช่อง อ่ะผมอัพไป อัพไป10ช่อง10ช่อง กระต่ายเนี่ยครับกระต่ายมันมีไอพวกกระต่ายเนี่ยมันจะเป็นตัวให้ตัวอื่นกินเพื่อ up level EXP เห็นป่ะ พวกกระต่ายนี่มัน cost มันสูงคือมันเอาเข้าไปใส่ทีมไม่ได้อยู่แล้วอะครับมันเป็นให้กินแล้วมันจะมีกบจะเอาไว้ขายเพื่อเอาเงินทอง เนี่ยไอ้กบอย่างเงี้ยกระต่ายไว้กินจำแค่นี้ก็พอครับกระต่ายกินกบขาย แล้ว ถ้าคนจะเล่นก็จำแค่นี้ก็อยู่ได้จนจบจนเกมเจ๊งอะครับบอกแค่นี้ อันที่ห้าเป็นคำสั่งโว ที่ผมบอกว่าบวก1ดาวครับ อย่างตัวนี้6ดาวถ้าโวเสร็จมันจะเป็น7ดาวแล้วเลเวลจะเต็มได้สูงสุดคือ80 คอร์สจะเพิ่มจากใช้22จะเป็นใช้30แต่การโวเนี่ยครับมันต้องใช้ของตามที่มันต้องการด้วยแล้วก็ใช้เงิน1ล้าน แต่ไม่แน่ใจตัวอื่นมันใช้ถูกกว่านี้เปล่าอย่างตัวนี้ใช้500,000ยิ่งดาวเยอะน่าจะใช้แพงโอเค อันนี้ก็คือโวเพื่อเพิ่มดาวตัวละครจาก6เป็น7 7เป็น8ก็ อยู่ที่คำสั่งที่5แล้วใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูคำสั่งที่6คำสั่งนี้ คำสั่ง up sword skill sword skill คืออะไรก็คือ skill ดาบของเราอะแปลตรงตัวเลย ในเกมมันจะมี battle ability กับ sword skill sword skill คือ skill โจมตี ที่เป็นทางกายภาพของแต่ละตัวแต่ตัวก็จะมีไม่ซ้ำกันที่ sword skill มันก็จะ มีเลเวลของมันเราก็เอามาอัพได้โดยการให้กินอาวุธ ให้พวกนี้ครับไอ้นี่ ให้กินให้ดู เนี่ยครับมันก็จะอัพ sword skill ไอ้นี่ยังไม่อัพถ้ามีหลอดมันก็จะอัพไปผมให้ทำให้ดูคร่าวๆ sword skill ยิ่ง sword skill เยอะท่าก็จะเปลี่ยนไปความแรงก็จะเพิ่มขึ้น โอเค สิ่งที่น่ารู้เอาคร่าวๆก็น่าจะมีแค่นี้ครับของส่วนนี้มาส่วนนี้กันก่อน ส่วนนี้เป็นส่วนของซื้ออาวุธไม่เรียกว่าซื้อเรียกว่า craft อาวุธ เราต้องมีวัตถุดิบแล้วก็มีเงินด้วยถึงจะสร้างอาวุธได้ เดี๋ยวก็พวกนี้ครับใช้5ปึ้ง สร้างให้ดู เนี่ยแอมบับมันก็จะสร้างแล้วก็จะมี เนี่ยมันก็จะบอก rate คือความสามารถติดตัวของอาวุธถ้าอาวุธใส่ บวก strength 10ถ้าตัวละครใส่เนี่ยมันก็จะ บวกความสามารถก็จะมีดีไม่ดีเป็น option เสริมไปแล้วกัน เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลย ปุ๊บเรามาดูเมนูแรกครับอาวุธเมนูที่2ตีบวกครับมีทุกเกมแน่นอนเกือบทุกเกม เป็นคำสั่งตีบวก โดยการตีบวกก็ใช้เนี่ยครับวัตถุดิบแร่ตามที่มันต้องการโอกาสสำเร็จ5อะไรก็ว่าไปโอเค ปุ๊บ เกมนี้สูงสุดที่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่บวก15นะครับ บวก15ยิ่งบวกเยอะเปอร์เซ็นต์ติดก็จะน้อยลงน้อยลงถ้าเราแบบ เราใกล้ใกล้จะบวก15แล้วเราเปลี่ยนเป็นค้อน max โอกาสมันจะเป็น 100% ทันที มันจะติด 100% เลยให้ใช้ค้อน max ก็ประมาณนี้บวก ส่วนใหญ่หน้านี้ใช้แค่บวก ส่วนอันนี้ นับจากล่างสุดอันที่3นับจากล่างสุดขึ้นไป3นะครับ จะเป็นคำสั่งใส่ยาช่องยา แล้วก็ใส่ไปสิครับเราอยากได้แล้วก็ใส่ไป เนี่ยครับเลือกจำนวน ใส่อะไรก็คลิกกดอันนี้มันก็จะใส่ไปประมาณนี้ มาคำสั่งที่ถัดลงมา คำสั่ง craft ยา มี craft อาวุธแล้วก็ต้องมี craft ยาทีนี้ เดี๋ยว craft ให้ดูสักยาหนึ่งแล้วกัน craft ได้เปล่าเนี่ย ได้อยู่เนี่ยมันจะใช้วัตถุดิบ ใช้เงินใช้วัตถุดิบ craft ไปเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เราก็ได้แล้ว8ชิ้นมันจะบอกจำนวนที่เรามีอยู่ด้วย8ชิ้นเห็นปะ โอเค งั้นเราไปคำสั่งอันนี้ กาชาผมพาไปดูแล้วเนาะ งั้นมาข้ามคำสั่งนี้ คำสั่งนี้ อันบนสุด เติมเงินครับ เติมเพชรมันก็จะมีเรทบอกว่า1เพชรกี่บาท5เพชรกี่บาท12เพชรกี่บาทอย่างนี้ครับถ้าคนสำหรับคนจะเติมผมแนะนำให้เติมช่วงกิจกรรม มันจะมีกิจกรรมถ้าผมไม่แน่ใจมันจะทุกๆต้นเดือนหรือไม่ก็ทุกๆเวลามีตู้ใหม่มาครับมันจะมีกิจกรรมซื้อเพชรเติมเพชรเราได้โบนัสเพิ่ม ถ้าอยากเติมผมแนะนำเติมตอนนั้น อันนี้คำสั่งซื้อ AP คือซื้อ AP ข้างบนเหลืองๆอะครับที่อยู่บนเหนือ EXP นะครับ AP คือพลังที่ใช้ในการเข้าเล่น เหมือนเกมทั่วไปครับเวลาเราเข้าเล่นมันจะต้องการพลังงาน เราก็เสียพลังงานไปพลังงานหมดก็เล่นไม่ได้ก็ตามเกมมือถือทั่วไปครับ มันจะซื้อ AP ได้โดยการเสีย1เพชรแต่จะได้ AP เต็ม โอเค อันนี้คำสั่งอันนี้ก็ขยายช่องเก็บของ ก็เสีย1เพชรเหมือนกันมันจะขยายช่องเก็บของอันนี้ผมขยายมาถึง190แล้วไอช่องตัวละครที่ให้ดูกันไปก่อนหน้าครับ อันนี้ก็ช่องของอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเราจะพามาดู ตอนตีดีกว่าตอนเล่นดีกว่า อ้าวเมื่อกี้ผมไปอัพ ผ่าน quest เลยเห็นป่ะผ่านภารกิจก็พวกเนี่ยรับของนี่ก็รับของไป พวกแค่อัพนี่เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อรับทั้งหมดได้เลยทีเดียว มาแล้วเราเดี๋ยวพาเข้าไปดูตอนเล่นเลยดีกว่า นี่มันจะเป็น quest ก็จะมีหลายแบบ นี่พวกนี้จะเป็น extra quest ทั้งหมด มีทั้ง quest นี้ drop 5ดาวถ้าเคลียร์แล้วมีโอกาส drop 5ดาว อันนี้ เป็น quest อันนี้ quest guild อันนี้ต้องมีกิลถึงจะเล่นได้อันนี้ quest เนื้อเรื่องมันจะมี เนื้อเรื่องด้วย แล้วกดคำสั่งนี้มันก็จะบอกด้วยว่ารางวัลที่เราผ่านด่าน1ด่าน2ด่าน3จะได้อะไร ด่าน1ได้1เพชร2ได้500 S เงิน S 3ได้ค้อนเนี่ยมันก็จะบอกว่าได้อะไรบ้างสุดท้ายจะได้ตัวมีกี่ด่านก็ว่าไป แล้วก็จะมี โหมด Story นี่ Story ก็จะแบ่งเป็นไทม์ไลน์เป็น3โลก GGO SAO ALO ผมเคลียร์หมดแล้ว แล้วก็มีซีซั่น2ซีซั่น2ก็จะเป็นพวก quest เสริมเป็น quest เนื้อเรื่องเสริมพวกนี้อันใหม่ผมยังไม่ได้ทำที่ด้วย ต่อไปจะพาไปดูระบบตอนเล่นเลยดีกว่า ไปลุย ปุ๊บมันอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าใช้ AP 10 Battle มี3ชุดเราจะเจอศัตรู3ชุด เดี๋ยวลองเข้าไปดู ข้างขวาลืมบอกไป Enemy ก่อนข้างหน้า Enemy ก็คือธาตุ monster ที่เราจะต้องเจอมีโอกาสเจอ ในด่านนี้3ธาตุเลยน้ำลมไฟ เกมนี้มันจะแพ้ธาตุกันเหมือนเกมแนวนี้ทั่วไปอะครับคือไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟก็จะวนอยู่แค่นี้ เอาตัวไหนไปอันนี้เราจะต้องเลือกเพื่อนก่อนเล่นเราจะต้องเลือกเพื่อนมา1คน เอาเพื่อนไปด้วยเอาตัวนี้ไปแล้วกันเอาลิสไป พร้อมแล้วก็เตรียมยาเสร็จก็ดูแล้วก็กดโอเค ลุย เข้ามาแล้ว มอนสตูทั้งหมดเป็นธาตุน้ำ งั้นผมเริ่มเราสามารถเล็งเป้าหมายได้อยากตีตัวไหน เห็นปะเห็นปะครับระบบ interface ดูแล้วน่าจะเข้าใจไม่ยาก งั้นมาเริ่มก่อนเลย ผมเนี่ย ถ้าเราจิ้มค้างไว้ที่ตัวละคร มันจะมี Battle Ability กับ Source Skill ขึ้นมาแต่อันนี้ยังไม่มีเพราะหลอดมันยังไม่เต็มงั้นเดี๋ยวผมทำให้หลอดมันเต็มก่อน ตีไปเราก็จิ้มไปหนึ่งทีมันก็วิ่งเข้าไปตีอย่างเงี้ยครับเล่นไม่ยากครับ เนี่ยพออันนี้ก็คือผ่านหนึ่งชุดแล้วเราก็วิ่งต่อ อย่างนี้คือชุดที่2เห็นป่ะมันจะบอกแล้ว แล้วตัวละครเราถ้าเราจิ้มที่ตัวละครค้างเราก็จะดูข้อมูลของตัวละครเราได้ เห็นป่ะเห็นป่ะมีข้อมูล ดูของศัตรูได้เหมือนกัน ไปหลอดไม่ขึ้นเลย พอเซตสุดท้ายมาแล้ว เจอบอสเซตสุดท้าย มาเซตสุดท้าย เกรดไม่ขึ้นงั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยใช้ยาเขียว ใช้ยาแดงด้วย ยาเขียวเห็นป่ะครับ ไอ้หลอดฟ้าเนี่ยคือ Battle Ability ถ้ากดค้างไปปุ๊บ มันจะมีเมนูขึ้นมา Battle Ability เราก็ลากลงมา มันก็จะใช้สกิล Battle Ability ของแต่ละตัว อย่างของตัวนี้ครับ มันที่ผมที่เพิ่งใช้ไป มันจะเพิ่มเมนให้ทั้งตี เพิ่มเมนก็คือเพิ่มกันเวท แล้วอย่างเมื่อกี้ list ผมให้ไอ้นู่นไป มันจะมีซอส skill ผมอัดยาให้มันจริงๆ มันไม่ต้องอัดแต่ถ้าตีไปเรื่อยๆ มันจะได้แต่มันไม่ทันไง ผมก็เลยใส่ยาให้ดูเลย เราก็ลากขึ้นไป นี่ฉากอลังมาก แตกไป อย่างมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะมี log เขียนว่าใครทำ damage อะไรให้ใคร ด้านล่างก็จะมี log บอก อ่ะ เมื่อกี้ อันนี้ก็ Battle Ability เป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่โหดมากตัวนี้ แล้วด้านบนมี auto เราสามารถกดได้เหมือนกัน ถ้ากดแล้วมันก็จะเล่นเอง เหมือนเกมมือถือทั่วไป โอเคครับ ต่อไปมันก็จะเป็นหน้าสรุปรายการหลัง Battle เสร็จ ว่าเล่นจบแล้วเราได้ EXP เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ อันนี้ผมได้เต็มหมดแล้ว อ่ะ EXP ขึ้น เงิน 1,500 EXP บวก 3,000 ไอเทมที่ได้ในด่านนี้ได้ 21 คะแนน อันนี้เป็นกิจกรรมอยู่ ลำดับขึ้นลำดับกิลผมมีกิล stage clear จบไป อันนี้ก็คือ add เพื่อนไหม ผมไม่ add ละกันยืมมาเฉยระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนเล่นใหม่ผมมี quest หนึ่งแนะนำเดี๋ยวเข้าให้ดูก่อน นี่ quest นี้ ข้างล่างข้างล่างเลย นี่เลย กบกับกระต่าย กบไว้ฟาร์มเงิน กระต่ายไว้ฟาร์ม EXP มันจะ drop ไอ้พวกกระต่ายอะครับ ที่ผมเอามาให้กินตอน up level ที่ได้ดูกันไป แต่ถ้าเล่นกบมันก็จะได้ drop กบมาแล้วเอากบไปขายเป็นเงิน ตรงนี้บางคนสงสัยกบขายที่ไหน นี่ครับ กบขายตรงนี้ เมนูเดียวกันสองหัว คนสองหัว อันรองล่างสุดเข้าไป นี่เมนูขายของ เมนูขายของมันก็ติ๊ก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 ไป แล้วมันก็ข้างล่างก็บอก6ตัว ขายได้ทีละ10ตัว ได้เงิน 4,500 โก ก็ว่าไป ระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ คือเกมนี้ถ้าลองเล่นแล้วมันจะไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเล่นเรื่อยๆก็น่าจะแบบเข้าใจระบบได้ง่ายครับ เพราะเกมมันง่ายมากเลยอะสนุกด้วย ถ้าลองเล่นแล้วจะเพลินอะผมบอกว่าเพลินเลยอะ นี่ผมเล่น จนวางมือถือไม่ได้เลย โอเค วันนี้ก็ เอาเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามมาได้ที่ แฟนเพจไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป อย่าลืมให้ชอบกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนละกันครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆอยากให้ ผม cast เกมไหนก็ บอกมาได้ครับ เดี๋ยวจะลอง cast ให้รีวิวให้ฟัง โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ